โอเคล็อก สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบแร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับรถเก๋งนะครับ คันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจากชัยภูมิมากๆครับอุตส่าห์เดินทางมาติดตั้งไกลถึงกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจงานของทางร้านนะครับให้ทางร้านดูแลนะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนแร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับสำหรับรถเก๋ง แนะนำให้บรรทุกไม่เกินสองร้อยกิโลนะครับเพราะว่าโครงสร้างของรถเก๋งนี่อาจจะไม่แข็งแรงเหมือน รถกระบะหรือว่ารถ พี พี วี เอส ยู วี ทั่วไปนะครับ แล้วก็ มาเดี๋ยวมาดูงานกันเลย สีอบด้วยสี powder coat นะครับสีกันกระแทกอย่างดีนะครับ ส่วนโลโก้ก็เป็นของทางร้านนะครับ ดับเบิลยู เอ็น เค Off-Road นะครับฉลุลายอย่างสวยนะครับผม แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟท้ายแถมให้นะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับ เชือกนะครับเชือกรัดอย่างดีนะครับทางร้านแถมให้สองเส้นนะครับ ใช้ยาใช้งานกันยาวๆครับ นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ตัวคานหนาห้ามิลนะครับตัวคาน ทางร้านก็ต่อระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกล้อหน้านะนี่นะครับ ตัวล็อกล้อหน้านะครับ ทางร้านรับประกันคุณภาพนะครับ ส่วนตัวถาดเหล็กหนาสามมิลนะครับ ส่วนตัว ล็อกล้อตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ตามความ ตามขนาดของล้อนะครับ ทางร้านก็รับทำทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกอย่างทุกชิ้นนะครับสามารถถอดประกอบได้นะครับแยกชิ้นได้นะครับวันไหนไม่ใช้งานก็ถอดปลั๊กออกเลยถอดสลักออกเลยนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทดสอบนะครับให้ลูกค้าอยู่นะครับ นะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเราก็จะมี เพจยึดกับคัดซีไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสลักนะครับ ถอดสลักออกได้เลยแล้วก็ น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับสองตัวนะครับคลายให้มันนุ่มหลวมแล้วก็ถอดชุดคานตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งผลิตนะครับทางร้านรับทำทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ